โคกระบือทั้งบ้านหลักเจ็ด อำเภอพรรณา จังหวัดสกลนคร เช้ามื้อนี้ก็เช้าวันพฤหัสที่ 6 เดือนพฤศจิกายน 2568 พี่น้อง งัวควายก็หลายอยู่เด้ แต่ว่าเวียดก็ซื้อไปแน่แล้วล่ะ แต่ว่าเวียดซื้อมื้อนี้ก็เลือกซื้อเด้ บ่ได้ซื้อคือแต่เก่าเด้ เวียดก็ย้านฮอดควายบาด ก็แต่หลายอยู่พี่น้อง มา โอ้ แม่ลูกบ่ เพิ่นซื้อจักบาทแล้วนะ
ซื้อ 20,000
แต่แม่นั่นบ่
เออ
โอ้ ลูกมันบ่ได้เอาไป
บ่ ลูกมันบ่แม่นลูกมันดอก
บ่แม่นลูกมันบ่เนี่ย
การซื้อ
จักบาทละตัวนี้
ตัวนี้ว่าอยู่ใน
หึ
4,500
4,500 ว่าติ
ครับ
โอ้ บักเถิก 4,500
ครับ
ควายงามๆ บ่มีบ่ ซุมงามๆ
อันนี้เลยครับ
โอ้ นี่เนาะ ควายงาม
ตัวนี้ขายแล้วตัวนี้
ตัวดอนนี่จักบาทละขายน่ะ
15,500 ขาย
เดี๋ยวตัวดำนั่นบ่
เดี๋ยวอีแดงนี่
โอ้ อีแดงน่ะ จักบาทอีแดงนั่น
อีแดงอยู่ 12,500
12,500 แม่มันเนี่ยบัดนี้
แม่มันบ่แม่น
โอ้
ขายแล้วแม่
เขาขายเบิดล่ะ เอ้า เหลือตัวเดียวนั่น
เหลือตัวเดียวนี่มื้อนี้
12,500 ของห้อยผมดกพวกไรพี่น้อง ผู้ใดอยากได้โทรเข้ามา เบอร์เฮาศูนย์หยังล่ะ
084
084
393
393
5164
5164 เด้อพี่น้องเด้อนี่ เพิ่นว่า 12,500 เด้อเนาะ
เออ 12,500
นี่พี่น้อง เอาคือบ่ลิ้นล่ะ ขวดถือไว้เฮ็ดหยัง มันจะลิ้นให้ข่อยได้ลิ้น เพิ่งออกอยู่นี่ บ่สะดือยังบ่โลนอยู่ เฮาไผล่ะนี่ เท่าใด เท่าใดราคาเพิ่น
สามตัวผมจะได้ 21
โอ้ มันเป็นเอื้อยหมดตัวนี้
ครับ สามตัว
เอาลูกคือทีเถอะเนาะ
มันควายลูกที่
โอ้ ได้ลูกที สามตัวจักบาทก็
21
นี่พี่น้อง 21,000 ได้สามตัวเด้อพี่น้อง เอื้อยมันนี่แม่บ่นี่
ตัวแม่ ตัวแม่
แม่เบิดพี่น้อง ออกลูก ลูกทีมันกับปู ราคา 20,000 21,000
ครับ
ตัวนี้แม่นบ่นี่
ตัวคุณบ่แม่น
บ่แม่นเนาะ มีสามตัวเนาะ เบอร์เฮาเบอร์หยังเนาะ
093
093
053
053
9275
9275 เอาพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเลยนี่ บ่ แต่ว่าขายงัวนี่
ขายเนาะ
โอ้
ขายขึ้นบ่ได้ขายลง
เออ มันมีสูตรอยู่เนาะ เพิ่นว่าขายขึ้นบ่ได้ขายลงว่าซั่น แต่กำไรฮอดหมื่นละไปมื้อนี่
บ่ได้ 7,000
โอ้ กำไร 7,000 จักตัวงัวกำไร 7,000 นั่น
สอง
สองตัว ห่วย หาง่ายปานนั้น หาเงินเนาะ
ง่ายกว่าหากบ หากบยังยากกว่า
หากบยังได้ขุดอยู่ โอ้ กำไรงัวเนี่ยหาง่ายเพิ่นว่า
หากบ
หาง่ายกว่าหากบว่าซั่น ยังบ่ได้ล่ะ สิได้เช้านี่ยังบ่ได้ มันบ่ได้ 7,000 นี่ ถ้ามันมื้อได้เด้บัดนี่
มื้อได้ก็
หมื่นขึ้นพุ้นล่ะ
11,000 12,000
โอ้ มื้อได้ มื้อได้ได้ 11,000 12,000 พุ่นบ่ มื้อมันได้เนาะ ง่ายกว่าหากบอีหลีเนาะ โอ้ ห่างวี เขาเจ้าเสื้อเบิดอะ ควายก็บ่หลาย
ไม่ต้องให้ประกาศ
เขาเจ้าซื้อเอาเบิดแล้ว ยังจักตัวเหรอ โอ้ยังอยู่3ตัวดิ โคมสามเพิ่นห้อง ตักบาทละโคมสามนี่
โคมสามอยากได้
30,000 สามตัว30,000พี่น้อง แม่ลูกแม่เบิดได้เนาะ โอ้แม่เบิดพี่น้อง30,000ราคาห้อง ต่อรองเอาเด้อพี่น้องเด้อห้องพ่ออันในลืมซื้อ
ใน
พ่อในดวงออกไฟเนาะเบอร์เฮาศูนย์หยังล่ะ
093
093
4161
4161
474
474ห้อยในดงหมักไฟเฝ้ามาซื้อแล้วพี่น้องเด้อ เออควายมันจากเบิดได้ช่วงนี้ เห็นบ่ตะเกาเต็มอยู่แถวนี่บ่มีควายเลย เอาโทรเข้ามาพี่น้อง ฮะ 24 24,000ของพ่อใหญ่ตา ราคาห้อง เอาแม่มันก็โค้งดีตัวแล้วเนาะ 24,000
เจ้าไปไกลมันหลาย
ห้วยมันเขาแหลมบ่
มันไกลบ่ได้ยัง
โอ้24เพิ่นห้องไว้พี่น้องแต่ว่าเจ้าของมันบ่อยู่ ขายแล้วบ่ครับ
ขายแล้วครับ
จักบาทแล้วนี่
39,000
โอ้39,000ซื้อมา130,000ได้ที่แรกนั่นนี่พี่น้องควาย130,000เอามาขาย39,000มันไม่ลูกเลยเนาะมันอ้วนเนาะ
ลูกมันขายไปแล้ว
เอาไม่ลูกพร้อมบ่นี่ แต่มันนี่บ่39,000
กับแม่กับลูก
โอ้แม่ลูกบ่นึกว่าแต่มันนี่เนาะ โอ้ยถ่ายมันไหม มัน โอ้เรียกลูกออกลูกมันอยู่ไสนี่ โอ้39,000แม่กับลูก เอาไปเวียดนามพี่น้องนี่ไป เพิ่นแม่กับลูกมันมีลูกน้อยอยู่พี่น้อง เพิ่นว่าซื้อมาแสนพุ่นเด้เจ้าของเพิ่นนี่ควายไผเนาะคือยังเหลือหลายอยู่เนาะ แม่ลูก ต้องห่างไผบ่ที่เหลืออีเหลอยู่นี่ เพราะว่าควายใส่นี่เขาเจ้าต้องเป็นของมันพิษณุโลกเอาพี่น้อง เวียดนามเพิ่นสิบ่เอามันเป็นไส้น้อยไส้จ้อย พิษณุโลกมากเขาเจ้าเหมาบ่ได้นี่ แต่ว่าตลาดนี่พิษณุโลกเขาบ่เข้าพี่น้อง มันต้องแก้ไปโคกเจริญพุ่นเขาเจ้าจังเข้า ควายหลายอยู่แต่ว่าราคาก็มันบ่เห็นเจ้าของเพิ่น จักเจ้าของเพิ่นไปใส่ ควายหลายโตแม่บ่ได้หลายนี่ โอ้ นี่พี่น้องเหลือหลายอยู่เพิ่นว่า
แม่ลูก
แม่ลูกสายบ้านๆพี่น้อง
แล้วไปเลือกช่วงแม่
แม่เพิ่นลูกจักตัวของซ้ำนี่ฮะ
ลูกสองตัวนะ
ลูกสอง เพิ่นว่าลูกสองพี่น้องลูกแม่หรือลูกผู้ล่ะ
ลูกผู้ครับ
ลูกตัวเถิกแม่นี่สูงเท่าไหร่
134
134ราคาหลายไปได้แม่นี่
22 ครับ
22,000 พี่น้องนี่ ลูกตัวผู้แม่ลูกเด้อพี่น้องเด้อ ราคา 22,000
ต่อกัน
อันนี้แม่นี่เด้บาดนี่
อันนี้ของขายแล้วของเพิ่น
ของเพิ่นเนาะ อันแม่ม่านน้อยนี่เด้ซั่น
แม่นางสองแม่นี่
แม่นางสองแม่นี่หลายปานใดนี่
เอา 23
23
ครับ
นี่พี่น้อง
สองแม่
23,000 ว่าอีนี่ นี่พี่น้อง เป็นแม่นางม่านละไปนี่
แม่นี่ม่านแล้วเด้อ สมแล้วแม่น่ะ
เพิ่นว่าแม่นี่สมแล้ว
สมแล้วครับ
ความสูงก็ 120 บ่
123
123 24 ราคา 23,000 เนาะ ราคาฮ้องต่อรองได้พี่น้อง อันนี้ก็แม่ลูกคือกัน
แม่ลูก ลูกผู้
ลูกตัวเถิก
เถิก
ลูกแรกบ่
ลูกแรกนะ
ลูกแรก เพิ่นว่าแม่สูงเท่าไหร่
แม่เพิ่นสูง 133
133 ความสูงของแม่เพิ่น ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้นี่
ราคาหลายปานใดบาดนี่
แม่ลูกนี่เอา 19
19 เนาะ บ่ฮอด 20 พี่น้อง 19,000 บาท ราคาฮ้องต่อรองได้ ใส่อีกหมู่หนึ่ง
อันนี้แม่เอาเป็นแม่ลูกก็ได้
โอ้ แม่ลูกนี่เนาะ ลูกดอน ลูกเผือก แม่ก็ 120 25 เนาะ 30 พู้นแหล้วเนาะ
ได้อยู่ 130
130 นี่ลูกเพิ่น
21
ลูกเถิก ลูกแม่ละนี่
ครับ
ลูกตัวผู้ ราคา 21,000 ราคาฮ้องต่อรองได้ อันนี้ก็แม่ลูกคือกัน
แม่ลูก
ลูกผู้
ลูกผู้
ลูกจักตัวแล้วนี่
ลูกสองตัว
ลูกตัวที่สอง
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่
แม่สูง 131
131 ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่พี่น้อง ควายพันธุ์บ้านๆ ราคาเด้บาดนี่
18
ราคา 18,000 ราคาฮ้องต่อรองได้เนาะ
ครับ สามตัวพุ่น
โอ้ มีอีก
ครับ
มาพี่น้อง เขาห้อยไผหลายเด้ มาเบิ่งเอาพี่น้อง
สามตัว ตัวขาวๆ นั่น
โอ้ ลูกสุดโคมสาม
โคมสาม
นี่พี่น้อง ลูกมาหลายทบาดนี่
ตัวน้อยๆ ข้างหลังบ่แม่น
ตัวน้อยเนี่ยนอกนี่บ่แม่นเนาะ
ของเพิ่น
ตัวออกใหม่นี่บ่แม่นพี่น้อง
ของเขาสุดสาม
เถิกเบิด
แม่ตัวนี้ตัวกลางเลย
ตัวแม่บ่
ตัวแม่ตัวนี้
โอ้ แม่ตัวน้อยนี่พี่น้อง แม่
หญ้าไปแล้ว
อีกกำลังเล็มหญ้าเป็น ตัวอ้ายเพิ่นเป็นเถิก แม่นี่ลูกเท่าไหร่ ลูกจักตัวนี่ ลูกสองนี่เนาะ แม่สูงเท่าไหร่
แม่สูง 126
126 ราคาเท่าไหร่สามตัว 21,000 ราคาฮ้องต่อรองได้เนาะ ครับผม ห้อยไผวานอนเด้อพี่น้องเด้อ เบอร์ติดต่อเบอร์
083
083
535
535
9892
9892 ห้อยไผวานอนพี่น้อง ผู้ใดสนใจโทรเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ